สำหรับรายการค้าวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ขายเชื่อเครื่องโปรเจคเตอร์เครื่องละ สามหมื่น บาท จำนวน หนึ่ง เครื่อง ให้กับบริษัทเนสเล่ไทยจำกัด ออกใบส่งของ ทับใบกำกับภาษี ทับใบแจ้งหนี้ เลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง ทับศูนย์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 หนึ่ง จะเห็นได้ว่าเล่มเอกสารที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง เรายังไม่เคยคีย์ในฐานข้อมูลมาก่อน เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาคีย์ในฐานข้อมูล ในเล่ม ศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง ซึ่งจะทำโดย สาม ขั้นตอน ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะไปที่ระบบบัญชีแยกประเภทค่ะ ไปที่ Workflow ค่ะ แล้วก็ไปที่ Set up Master File ค่ะ แล้วก็ไปตัวเลือกที่ สาม ก็คือเพิ่มและแก้ไขผังบัญชีค่ะ เราจะเห็นได้ว่า ก็จะมีรายการผังบัญชีค่ะ แต่ในที่นี้เราก็ทำการเพิ่ม แก้เพิ่มผังบัญชีค่ะ เราจะเพิ่มลูกหนี้การค้าประเทศจีนค่ะ เราก็ทำการกด เอฟ สาม หรือเพิ่มค่ะ รหัสบัญชีของเราก็จะเป็น หนึ่งศูนย์หนึ่งสามศูนย์ห้า ค่ะ ชื่อภาษาไทยก็จะเป็น ลูกหนี้ ขออภัยค่ะ ก็จะเป็นลูกหนี้ การค้า ประเทศจีนค่ะ อยู่ในหมวดใดของระบบอันนี้อยู่ในหมวดของ Asset หรือสินทรัพย์นะคะ เมื่อเรากรอกข้อมูลครบแล้วก็กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ ตัวที่สองที่เราจะเพิ่มไปในผังบัญชี ก็คือขายเชื่อค่ะ รหัสบัญชีก็คือ สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า ค่ะ ชื่อภาษาไทยก็คือขายเชื่อประเทศจีนค่ะ อยู่ในหมวดใดของระบบก็คืออยู่ในหมวด Revenue หรือรายได้ค่ะ เมื่อเราไม่เมื่อเรากรอกรายละเอียดเสร็จแล้วเราจะกด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ เมื่อเราไม่ต้องการเพิ่มหรือแก้ไขผังบัญชีเลยกด Escape ออกค่ะ จากนั้นเราก็มาดูค่ะว่ารายการที่เราเพิ่งเพิ่มเข้าไปอยู่ตรงไหนนะคะ ลูกหนี้การค้าประเทศจีนนะคะ แล้วก็มีขายเชื่อประเทศจีนค่ะ ก็ได้มาปรากฏอยู่ในผังบัญชีเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าไม่ต้องการเพิ่มหรือแก้ไขผังบัญชีก็กด Escape ออกค่ะ ต่อไปเราจะมากำหนดหน้าที่ ของบัญชีตามสภาวะการนะคะ เราก็จะไปที่ระบบบัญชีแยกประเภทเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ไปที่ Set up Master File เหมือนเดิม แล้วก็ไปที่ กำหนดหน้าที่ของบัญชีแยกตามสภาวะการค่ะ แล้วก็คลิกเข้าไปค่ะ จะเห็นได้ว่าสภาวะการ ลงบัญชีจะมีแค่ สามสภาวะการ เราก็จะทำการเพิ่ม สภาวะการเข้าไปค่ะ รหัสสภาวะการ ก็จะเป็น ศูนย์สี่ ค่ะ ชื่อสภาวะการก็จะเป็นขายเชื่อประเทศจีนค่ะ ทีนี้เราก็จะมากำหนดหน้าที่ค่ะ ถ้าเรา ถ้าเราไม่อยากจะหาเราสามารถกด เอฟ แปด เพื่อค้นหาได้เลยค่ะ ตัวแรกที่เราจะค้นหาก็คือ ลูกหนี้ค่ะ เราก็กดค้นหาได้เลยค่ะ มันก็จะมี ลูกหนี้การค้าค่ะ แล้วก็ จะใส่รหัสบัญชีลงไปค่ะ ก็คือ หนึ่งศูนย์หนึ่งสามศูนย์ห้า ค่ะ ก็คือลูกหนี้การค้าประเทศจีนค่ะ แล้วเราก็จะค้นหา ขายเชื่อค่ะ แล้วกด เอฟ แปด หรือค้นหาค่ะ รหัสบัญชีตรงนี้ก็จะเป็น สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า ค่ะ ก็จะเป็นชื่อบัญชีขายเชื่อประเทศจีนค่ะ แล้วก็เราก็จะค้นหาหรือกด เอฟ แปด ค่ะ ภาษีขาย รหัสบัญชีก็จะเป็น สองศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ ค่ะ ก็จะเป็น ภาษีขาย เมื่อเรากรอก ชื่อหน้าที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะกด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ เมื่อเราไม่ต้องการแก้ไขสภาวะการลงบัญชี เราจะกด Escape ออกค่ะ ตอนนี้เราก็จะมี สภาวะการเพิ่มมาหนึ่งสภาวะการก็คือขายเชื่อประเทศจีนค่ะ เมื่อเราไม่ต้องการแค่แก้ไขอะไรเพิ่มเติมก็กด Escape ออกได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่สาม เราก็จะไปที่ระบบขายและรับจองสินค้าค่ะ แล้วก็ไปคลิกที่ Workflow ค่ะ แล้วก็ไปที่ Set up Master File เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ไปเลื่อนลงไปให้เจอที่เป็นรายการที่เขียนว่า A ขีดเพิ่มและแก้ไขเล่มเอกสารและการเชื่อมโยงในระบบขายค่ะ แล้วก็คลิกเข้าไปค่ะ เราก็จะระบุประเภทเอกสารค่ะ ในนี้ก็จะเป็นเลขเอกสาร เอส ไอ นะคะ เราจะใส่จุดแล้วก็ Enter ค่ะ ก็จะเป็น เอส ไอ เอส ไอ ก็จะเป็นใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้ขายค่ะ แล้วก็กดโอเคค่ะ จะเห็นได้ว่าฐานข้อมูลเล่มเอกสารก็จะมีแค่เล่มเดียวก็คือ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ ก็เป็นขายเชื่อสินค้า เราก็จะทำการเพิ่มเข้าไปค่ะ รหัสเล่มเอกสารตรงนี้ก็จะเป็น ศูนย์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 สอง ค่ะ ศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง ค่ะ ชื่อภาษาไทยตรงนี้ก็จะเป็นขายเชื่อประเทศจีนค่ะ ลงที่สมุดรายวันตรงนี้ถ้าเราไม่ทราบเราก็จะใส่จุดแล้วก็ enter ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นรหัสสมุดรายวันก็จะเป็น เอส ดี ค่ะ สมุดรายวันขายเชื่อค่ะ สภาวะการลงบัญชีตรงนี้แล้วก็ใส่หมายเลข ศูนย์สี่ ค่ะ เป็นสภาวะการขายเชื่อประเทศจีนค่ะ หน้าสองและหน้าที่สามเราไม่ต้องแก้ไขอะไร เราก็จะเราก็จะทำการกด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ โปรแกรมก็จะบอกว่ายังไม่ได้ใส่โรงงานต้องการบันทึกหรือไม่ อันนี้เราก็จะบันทึกไปก่อนค่ะ เมื่อเราไม่ต้องการแก้ไขฐานข้อมูลเอกสาร เราก็จะกด Escape ออกค่ะ เราก็จะมีเล่มเอกสารเพิ่มขึ้นแล้วค่ะ คือเล่ม ศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง ขายเชื่อประเทศจีนค่ะ ตรงนี้แล้วก็กด Escape ออกค่ะ จากนั้นเรากลับไปที่โจทย์ค่ะ เป็นการขายเชื่อเครื่องโปรเจคเตอร์นะคะ เราก็จะไปทำงานที่ระบบขายค่ะ แล้วก็ไปที่ Workflow ค่ะ แล้วก็ไปที่ Invoice สินค้าค่ะ เป็นรายการขายเชื่อค่ะ เล่มเอกสารตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นเล่ม ศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง ค่ะ ก็จะเป็นขายเชื่อประเทศจีน จากนั้นก็กดโอเคค่ะ จะเห็นได้ว่าเล่มเอกสาร ศูนย์ศูนย์สอง ไม่มีรายการค้าอะไรมาก่อน เราจะทำการเพิ่มด้วยการกด เอฟ สาม ค่ะ เลขที่และเลขที่อ้างอิงเราจะปล่อยให้โปรแกรม running อัตโนมัติค่ะ เราจะมาใส่ตรงวันที่เอกสารเป็นวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ค่ะ รหัสลูกค้าตรงนี้ถ้าเราไม่ทราบเราก็สามารถใส่จุดแล้วก็ enter เพื่อค้นหาได้ค่ะ เราก็จะขายเชื่อให้กับบริษัทเนสเล่ค่ะ เราจะไม่มีการค้นเอกสาร sales order นะคะ กลับมาตรงรายการสินค้าค่ะ เราถ้าเราไม่ทราบรหัสสินค้าเราก็จะใส่จุดแล้วก็ enter ค่ะ เราจะขายเครื่องโปรเจคเตอร์ค่ะ จำนวน หนึ่ง เครื่องค่ะ ราคาขายจะเป็น สามหมื่น บาทค่ะ หลังจากนั้นเราตรวจสอบความถูกต้องครบถ้วนของข้อมูลค่ะ แล้วก็ทำการกด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ โปรแกรมก็จะลงบัญชีให้อัตโนมัตินะคะ ก็จะเป็นเดบิตลูกหนี้การค้าประเทศจีน สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท เครดิตขายเชื่อประเทศจีน สามหมื่น บาท แล้วก็เครดิตภาษีขาย สองพันหนึ่งร้อย บาท เมื่อเราตรวจสอบความถูกต้องเสร็จเรียบร้อยแล้วจะกด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ โปรแกรมจะถามว่าต้องการพิมพ์หรือไม่ ถ้าในการทำงานจริงๆต้องพิมพ์ค่ะ แต่ในที่นี้จะไม่ขอพิมพ์ค่ะ เมื่อเราไม่ต้องการที่จะบันทึกรายการเพิ่มจะกด Escape ออกค่ะ สำหรับรายการค้าวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ก็เสร็จสิ้นแต่เพียงเท่านี้ค่ะ